หลากหลายมากมายจริงๆครับที่ร้านเจ๊นันบ้านโป่งฮะในเรื่องของบุฟเฟ่55ครับพี่น้องทานได้ทุกอย่างที่มีฮะไม่ว่าจะเป็นด้านของผักน้ำพริกแบบนี้โซนของทอดนะฮะโซนอาหารนานาชนิดครับรวมถึงน้ำยาปูน้ำยาป่านะขนมจีนแบบนี้ครับนี่แกงไตปลามีนะครับนั่นถ้าดูกับข้าวกับปลาสิครับเขาจัดหนักจัดเต็มแบบไม่เกรงใจใครเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำที่ร้านเจ๊นันบ้านโป่งแบบนี้ครับเพื่อนๆครับรวมถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับวันนี้พิเศษสุดฮะรวมอยู่ในบุฟเฟ่55สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่มากมายหลายสิบชนิดฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อตุ๋นเนื้อสดได้เลยครับเพื่อนๆครับรวมถึงผลไม้รวมถึงน้ำดื่มรวมถึงขนมหวานหลากหลายมากมายแบบนี้ครับเพื่อนๆครับมีเวลามีโอกาสแวะเวียนมาหาเรามีแต่ความอิ่มความอร่อยครับนี่ในเรื่องของบุฟเฟ่55วันนี้ลงนี่ฮะเป็นกะทิรสช่องนะครับหรือจะเป็นผลไม้คือแตงโมหลากหลายทุกรูปแบบจริงๆครับที่ร้านเจ๊นันบ้านโป่งมีโอกาสมีเวลาแวะเวียนมาหาเราครับนะในเรื่องของบุฟเฟ่55เต็มรูปแบบอิ่มเต็มรูปแบบเรื่องความอร่อยครับพี่น้องครับ